ตำรวจจับผู้ต้องหาแต่ความจริงที่เปิดออกทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ผู้ต้องหาที่คิดว่าเป็นอาชญากรกลับกลายเป็นใครบางคนที่หายไปกว่า ยี่สิบ ปี แม่แท้ๆของเขา คุณจะทนดูจนถึงตอนจบได้ไหมกับความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการหายตัวไป เรื่องตำรวจจับผู้ต้องหาแต่กลับพบว่าเธอคือแม่แท้ๆที่หายไปกว่า ยี่สิบ ปี ไฟนีออนบนสถานีสลัว อากาศชืด กลิ่นฝนติดเสื้อตำรวจทุกนา ร้อยตำรวจเอกการ เดินลากลมหายใจลึก หัวใจเต้นแรงแบบไร้เหตุ ผู้ต้องหาถูกจับได้หลังไล่ล่า สวมฮู้ดสีดำ มือสั่น เสียงโซ่กุญแจขูดกระทบพื้นเย็นจนขนลุก การก้าวเข้าไปใกล้ ไฟหัวโต๊ะส่องใบหน้านั้นพอดี แสงแข็ง ตีกรอบเงาบนผิวที่ซีดจนเหมือนผู้ป่วย เขายื่นมือจะถอดฮูด ปลายนิ้วเย็น เสี้ยววินาทีที่ผ้าเลื่อน กลิ่นแปลกๆลอยแตะจมูก คล้ายกลิ่นสบู่สมุนไพรที่เขาจำได้ กลิ่นที่เคยติดผมของแม่เมื่อตอนเด็ก ผ้าเลื่อนลง ใบหน้าใต้ฮูดโผล่คือ การนิ่ง เหมือนโลกหยุดเคลื่อนไหว แผลเก่าที่ใต้คาง รอยเดียวกัน รอยที่แม่เคยได้ตอนปกป้องเขาจากหมาข้างทางเมื่อตอนเจขวะ แววตาคู่นั้น แม้จะหม่น แต่เป็นสายตาแบบเดอ แบบที่มองเขาเวลาเจ็บไข ใจเขาบีบรัด ลมหายใจสะดุด คอแห้งจนกลืนน้ำลายไม่ได้ คำคำหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว คำที่เขาไม่ได้เอ่ยมานานกว่าสองทศวรรษ แม่ ผู้ต้องหาชะงัก ริมฝีปากสั่น เหมือนอยากพูด แต่กลืนคำกลับลงไป การถอยหลังหนึ่งก้า ขาไร้แรง เหมือนพื้นจะหายไปใต้เท้า ในหัวมีเสียงหวนนับพัน รูปเก่า ความทรงจำไม่สมบูรณ์ คืนวันที่แม่หายตัว ความเจ็บที่ตามหลอกหลา หน้าของเธอสั่นไหวในสายตาเขา เหมือนภาพลบไม่สนิท เหมือนจริง แต่ก็เหมือนฝันร้า เขาเอื้อมมือ อยากแตะ อยากให้แน่ใจว่าเธอยังมีตัวตน แต่ปลายนิ้วหยุดกลางอากาศ เพราะบางอย่างกำลังกัดกินสัญชาตญาณของเขาอย่างแรง บางอย่างในสายตาเธอ ไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่เป็นเงาดำลึก ลึกจนเหมือนซ่อนเรื่องบางอา ก่อนที่เขาจะได้ถามอะไร เธอเงยหน้า มองตรง ส่งรอยยิ้มจางๆที่ทำให้สันหลังเขาวาบเยะ รอยยิ้มที่ไม่เหมือนแม่ที่เขาจำได้เลย รอยยิ้มที่เหมือน ยังไม่จบต้องการให้ผมเขียนต่อไหมให้ผมต่อทันทีได้เลย แฝงบางอย่าง บางอย่างที่ทำให้ห่อในอกเขาหยุดเต้ การกัดฟัน พยายามตั้งสติ แต่หูเขาเริ่มอื้อ เหมือนมีเสียงลมหายใจใครอีกคน กระซิบอยู่ตรงต้นคอ เขาเพ่งมองหน้าเธออีกครั้ง แสงไฟสั่น หรือเป็นสายตาเขาที่สั่นเอง เหนือใต้ตาเธอเข้ม แก้มตอบ ริมฝีปากแห้งแตกระแหงราวกับใช้ชีวิตแบบหลบหนีมาเนิ่นนา แต่ลึกลงไอ ในแววตานั้น มันไม่ใช่แค่ความเศร้า มันคือความรู้สึกเหมือนคนที่เห็นทุกอย่าง และรู้มากกว่าเขาแบบน่าอึดอัด เธอก้มหน้าลงเล็กน้อย เหมือนตั้งใจให้เส้นผมปิดครึ่งใบหน้า แต่การสังเกตเห็นนิ้วเธอ นิ้วที่สั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เป็นการสั่นแบบบังคับไม่ได้ เหมือนคนอดทนต่ออะไรมานานเกินไป เขาเอ่ยเสียงแผ่ว แม่ทำไม แต่ไม่ทันจบ เธอเงยหน้าอย่างรวดเร็ว เหมือนถูกกระตุก ใบหน้าเธอใกล้เขาในระยะที่ลมหายใจปะทะกัน เธอกระซิบ น้ำเสียงแตกพร่า เหมือนใช้เสียงมาน้อ การอย่าถาม คำพูดขาดห่วง เหมือนเธอกลัวว่าหากพูดมากกว่านี้ บางอย่างจะหลุดออกมา หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ในอกเหมือนมีมือเย็นๆบีบไว้ จังหวะที่เธอพูดชื่อเขา ชื่อจริง ชื่อที่ไม่มีใครใช้ นอกจากแม่ในอดีต เขายืนตัวแข็ง ความจริงบางอย่างเริ่มกระตุกขึ้นมาในสมอง ภาพตอนเด็ก คืนที่เธอหาย คืนที่เขาจำได้แค่เสียงประตูปิดดังปะ แล้วความมืดก็กลืนเธอหายไปตลอดกาล เขาเคยคิดว่าเธอถูกลักพาตัว หรือหนีไป หรือเสียชีวิต แต่ตอนนี้ เธอยืนอยู่ตรงหน้า ในสถานะผู้ต้องหาอาชญากรลึกลับ ที่ตำรวจทั่วเมืองไล่ล่ามากว่าเดือน การสูดลมหายใจ ลมเย็นแล่นผ่านปอด แต่ไม่ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นเลย เขาต้องรู้ ต้องถาม ต้องหาความจริง แม้ความจริงนั้นจะไม่น่าฟังเลยก็ตาม เขาก้มลงมองแฟ้ ตามแฟ้มคดี ภาพจากกล้องวงจรปิด การเคลื่อนไหวแปลกๆของผู้ต้องหา วันที่เกิดเหตุร้ายทั้งห้าเหตุการณ์ ทั้งหมดมีความเชื่อมโยง เชื่อมโยงกับเธอ การเงยหน้า สบตาเธอ ในหัวมีคำถามเดียว แม่ทำไมถึง ไม่ทันพูดจบ เธอยกมือ กุญแจมือดังกรึก เชือกเหล็กฝืด แต่เธอพยายามยกขึ้นจนได้ระดับอก นิ้วเรียวยื่นมาชี้ที่หน้าเขา นิ้วสั่น แต่ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เหมือนเตือน หรือห้าม หรือปกป้องเขา สายตาเธอวูบหนึ่ง มีสิ่งที่เขาไม่เคยเห็น ไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่ความเกลียด แต่เหมือนความจำยอมที่กัดกินคนคนหนึ่งมานานเกินไป เธอเอ่ยเบาๆ คำที่ทำให้เลือดเขาเยเฉียบจนปลายนิ้วชา การลูกจำผิดมาตลอด เสียงเธอขาด เหมือนลมในอกหมด เหมือนความลับหนักเกินจนพูดต่อไม่หาย การตัวแข็ง คำว่าจำผิด สะท้อนก้องในหัว เหมือนเสียงเหล็กกระแทกกำแพงห้องสอบสวน ดัง คม เยะ เขาก้าวเข้าไปใกล้ ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความกลัว กลัวความจริง กลัวสิ่งที่กำลังจะรู้ กลัวว่าผู้หญิงตรงหน้า อาจไม่ใช่แม่ หรืออาจเป็น แต่ไม่ใช่ในแบบที่เขาเคยรู้จักอีกต่อ ก่อนเขาจะเอ่ยอะไร เธอเงยหน้าขึ้นเต็มๆอีกครั้ง แววตาเปลี่ยน เหมือนกำลังจะเผยอะไรบางอย่างที่เขาไม่พร้อมรับฟัง แล้วเธอพูดช้าๆ ทีละคำ เหมือนทุกคำมีน้ำหนักมากพอจะเปลี่ยนชีวิตเขาทั้งชั่ว แม่ไม่ได้หายไป เพราะถูกบังคัง เพราะมีใคร เธอกัดฟัน เหมือนต่อสู้กับความทรงจำที่น่าเจ มีคนที่ลูกรู้จักดี กำลังมาหา เสียงสุดท้ายของเธอ แผ่วลง เหมือนถูกอะไรบางอย่างบีบกล่องเสียงจนพูดต่อไม่หาย การขมวดคิ้ว ร่างกายแข็งเหมือนหิน ความเย็นแล่นขึ้นจากส้นเท้าสู่ท้ายทอ มีคนที่เขารู้จัก กำลังมาหา คำนี้ติดอยู่ในหัว คล้ายมีเงาอะไรบางอย่าง กำลังยืนอยู่ด้านหลังเขา แม้จะรู้ว่าในห้องมีเพียงสองคน ไฟนีออนกระพริบวาบ เหมือนสถานีทั้งสถานีหายใจขาดช่วง แสงสว่างสั่น ร้องครืดเบาๆ เหมือนโครงเหล็กกำลังสถานด้วยแรงลมที่ไม่มีอยู่จริง การกลืนน้ำลาย คอแห้งจนเจ็บ เขาถามเสียงต่ำ ใคร ผู้หญิงตรงหน้าที่เขาเคยเรียกว่าแม่ ส่ายหน้าช้าๆเหมือนกลัว เหมือนหวาด เหมือนเธอเองก็ไม่อยากบอกชื่อตัวตนของคนนั้น เธอพูดเพียงสั้นๆแต่เสียงสั่นจนแทบฟังไม่ออก คนที่ทำให้แม่ต้องหนี คนที่รู้ความจริงของลูก คนที่อยู่ใกล้กว่าที่ลูกคิด การหายใจช้าลง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนถูกกดให้แน่น อากาศในห้องสอบสวนวูบหาย มีเพียงกลิ่นเหล็ก กลิ่นผนังชื้น กลิ่นของความลับที่หนักจนเหมือนควันดำลอยเคลื่อนในอากาศ เขาก้มลง มองไปที่กุญแจมือ มันขยับเบาๆไม่ใช่เพราะเธอขยับ แต่เพราะมือเธอสั่นแรงกว่าวินาทีก่อนหน้า เธอพูดกระท่อนกระแท่น เหมือนกำลังสูญเสียแรงทั้งหมดที่เหลือ การ สิ่งที่ลูกจำ คืนวันนั้น มันไม่ใช่แบบที่ลูก เธอหยุด เหมือนมีอะไรบางอย่างบีบรัดจากภายใน เส้นเลือดที่ขมับปูดขึ้น เหงื่อเย็นผุดบนหน้าผากเธอ การยื่นมือจะจับไหล่เธอ แต่ก่อนที่นิ้วเขาจะสัมผัส เธอสะดุ้ง แรง เหมือนถูกไฟช็อกในเสี้ยววิ การผงะ หัวใจกระแทกอกแรงจนเจ็บเหมือนโดนต่อย เขาขยับเข้าไป แต่เธอส่ายหน้าเร็ว ไม่อย่าเข้าใกล้ เขามาแล้ว คำว่า เขามาแล้ว ทำให้เลือดการเยวาบ สันหลังชาหนึบ เหมือนมีปลายนิ้วเย็นไต่ขึ้นทีละข้อกระดูก ทันใดนั้น เสียงประตูเหล็กด้านนอก ดังแอด ช้า หนัก เหมือนมีคนเปิดอย่างตั้งใจ แต่ไม่อยากให้รู้ว่าเปิด การหันขวับ มือจับปืนโดยสัญชาตญาณ ความมืดหลังประตูทางเดินทอดยาว กลิ่นฝุ่นเก่า กลิ่นสนิม ลอยมาแต่จมูก ฝีเท้าหนึ่งคู่ หนัก ช้า ก้องสะท้อนตามผนัง เข้าใกล้ทีละก้าว ทีละก้าว เหมือนก้าวเดินกำลังจะเหยียบลงบนอดีตของเขาเอง ผู้หญิงเงยหน้า จ้องไปยังประตู เหมือนรู้แน่นอนว่าใครกำลังมา ดวงตาเธอกลายเป็นสีที่ไม่ใช่ของคนปกติ สีของความกลัวปนความจำยอมปนความเจ็บปวดสิบชั้น เธอหันมา สบตาการตรงๆลูก ถ้าลูกเห็นหน้าเขา อย่าเชื่ออะไรสักอย่าง เสียงฝีเท้าหยุด พอดีกับปลายประตูห้องสอบสวน เสียงหายใจของการดังชัดในหัว ดังมาก ราวกับลมพัดเฉียดแก้วหูด้านใน มือเขากระชับปืน แต่แขนกลับหนักผิดปกติ เหมือนใครกดไหล่ไว้จากด้านหลัง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ผู้หญิงพูดเบา แทบไม่ขยับริมฝีปาก ลูกไม่เคยรู้ความจริงของครอ เสียงมือจับลูกบิดประตู หมุน ช้า หนึก เหมือนเวลาถูกยืดออกเป็นเส้นยาวจนหายใจแทบไม่ทัน การจ้องประตู นิ้วแตะไกปืน ปลายนิ้วเย็นจนชา แล้วประตูก็ เปิด ออก แสงจากด้านนอกสาดเข้ามา แคบแคบ บนพื้นห้อง เงาของคนคนหนึ่ง ทอดยาว ค่อยๆขยับเข้ามาในห้องสอบสวน ชัดขึ้นทีละนี้ ทีละนี้ ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าแม่ หลับตา เหมือนยอมรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น การหายใจขัด หัวใจเหมือนถูกอุ้งมือมองไม่เห็นบีบไว้จนแทบหยุดเต้ และทันทีที่เงานั้นย่างเข้ามาเต็มร่าง การเห็น เงานั้น ค่อยๆเดินเข้ามาในแสงนีออน ตัวสูง บึกบึน แต่มีบางอย่างที่ทำให้การสั่นสะท้าน เหมือนคนคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ทั่วไป ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าแม่ ก้มหน้า มือสั่น นิ้วกรีดอากาศเหมือนพยายามขยับสิ่งลึกลับบางอย่าง แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ เสียงฝีเท้าใกล้ขึ้น แต่กลับไม่มีเสียงลมหายใจ แค่ความรู้สึก เหมือนแรงกดบันนอกเขาเพิ่มขึ้นทุกวินาที การพยายามเอ่ย แม่ใคร แต่ปากเขาแข็ง คำติดอยู่กลางลำคอ เหมือนมีเชือกมัดปากไว้ ทั้งที่มือว่างเปล่า เงานั้นยืนนิ่ง กวาดสายตามาทั่วห้อง สายตาเย็นเฉียบ เหมือนอ่านใจ เหมือนรู้ทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ในหัวเขา ผู้หญิงผงกศีรษะช้า น้ำตาไหล แต่ไม่มีเสียงสะอื้น เหมือนน้ำตาเป็นเพียงสัญลักษณ์ ของความเจ็บปวดที่เก็บสะสมมากว่าสองทศวรรษ การรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านหลังคอ เหมือนเงานั้นส่งแรงกดลงบนเขา หัวใจเขาเต้นรัว เลือดสูบฉีดแรงจนแทบทะลัก การก้าวถอยหลัง เท้าแตะพื้นเย็น เหมือนกระดูกหดตัว สายตาไม่ละจากเงานั้น ในหัวเขามีคำถามหนึ่ง คำถามที่กลัวคำตอบที่สุด ทำไมแม่ต้องเกี่ยวข้องกับเขา เงานั้นเอ่ยครั้งแรก เสียงต่ำ แผ่ว แต่ดังจนกระแทกหู กาลเวลาที่ลูกคิดว่าปลอดภัยมันจบแล้ว ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าแม่ สั่นเครือ พยายามปกป้องเขา แต่เหมือนแรงบางอย่างมากเกินกว่าจะต้าน การกลืนน้ำลาย มองใบหน้าที่เคยจำได้ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิม เธอมีบางอย่างปิดบัง บางอย่างเก็บไว้ และบางอย่างกำลังถูกเปิดเผยทีละน้อย เงานั้นขยับ เข้ามาใกล้ แต่ยังไม่เห็นใบหน้า เพียงเงา แต่เพียงแค่มองก็รู้ มันมาเพื่อเขา เพื่อเรื่องที่ถูกเก็บซ่อนมาตลอด ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าแม่ ยกมือขึ้น เหมือนจะขอร้อง แต่เสียงไม่ออก การรู้สึกมือเธอสั่นแรง แรงจนเกือบกระแทกมือเขา ทันใดนั้น เงานั้นย่อตัวลง เงยหน้าขึ้น และในแสงนีออน การเห็น ใบหน้า แต่ไม่ใช่ใบหน้าที่เป็นมนุษย์ ดวงตาแหลมคม ส่องประกาย เหมือนสามารถมองทะลุหัวใจ เหมือนรู้ทุกความลับที่เขาพยายามซ่อน ผู้หญิงผงกศีรษะช้า ปากสั่น เหมือนพยายามพูด แต่คำพูดขาด เหมือนถูกดึงออกไปจากลำคอ การรู้สึกถึงแรงกดบ่านอก แทบหายใจไม่ออก หัวใจเต้นเร็ว แต่ทุกอย่างช้า เหมือนเวลาถูกยืดออก ยืดออกจนทุกวินาทีเหมือนชั่วนิรันดร์ เงานั้นยกมือ และเสียงต่ำก้องขึ้น ถึงเวลาที่ลูกต้องรู้ทุกอย่าง ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าแม่ สั่นตัวแรง น้ำตาไหลลงแก้ม แต่ไม่มีเสียงสะอื้น เหมือนทุกน้ำตาเป็นบทลงโทษ การก้าวหน้า อยากเข้าไปหา แต่ขาเหมือนติดกับพื้น เหมือนแรงลึกลับจับไว้ ทันใดนั้น เงานั้นยื่นมือ ช้า นิ่ง ราวกับถามความกล้า การมองมือ รู้ทันที สิ่งที่จะเกิดต่อไปจะเปลี่ยนทุกอย่าง ผู้หญิงก้มหน้า กระซิบเสียงเบา ลูกอย่า แต่การได้ยิน ชัด ทุกคำ ทุกตัวอักษร เหมือนเสียงนั้นลอยอยู่ตรงหัวใจ เงานั้นเริ่มเคลื่อนมือ เข้ามาใกล้ ช้า แต่มั่นคง เหมือนมันรู้ว่าเวลาหมดแล้ว การรู้ ทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่าเข้าใจ ไม่ใช่ความจริงเลย สายตาเขาจับทุกการเคลื่อนไหว แต่หัวใจเหมือนจะระเบิด ทุกแรงสั่นสะเทือน ทุกความรู้สึก ทุกความทรงจำ ถูกรวมเข้าด้วยกัน จนแทบรับไม่ไหว ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าแม่ น้ำตาไหล เหมือนเตือนเขา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เงานั้นหยุดตรงหน้าเขา มือแผ่รังสีบางอย่าง ที่ไม่ใช่ความร้อนไม่ใช่ความเย็น แต่เหมือนความจริง ถูกบดขยี้จนแทบแตกสลาย และทันใดนั้น ใบหน้าเงานั้นยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่คุ้นเคยราวกับเขารู้จักมานานหลายชั่วอายุ การยืนตัวแข็ง มือปืนสั่น ใจเหมือนหยุดเต้น และในขณะนั้น เขาเข้าใจแล้ว ความจริงที่ถูกซ่อนมากว่าสองทศวรรษต้องการให้ผมเขียนต่อยาวกว่าเดิมเพิ่มฉากช็อกและโคลสคล้ายจิตวิทยาหลอนลึกๆแบบคลาสสิกไหม ต่อจากความตึงเครียดทั้งหมด การยืนตัวแข็ง มองรอยยิ้มของเงานั้น ใจเหมือนถูกกดทับ แต่ลึกลงไปเริ่มมีความเข้าใจบางอย่าง ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าแม่ ก้มลง น้ำตาไหลราวกับล้างฝุ่นหนาที่สะสมมานาน มือเธอสั่นแต่ยกขึ้นแตะไหล่เขา แรงสัมผัสอ่อนโยน เต็มไปด้วยความรักและความเสียใจ เงานั้นค่อยๆถอยหลัง รอยยิ้มค่อยจาง แสงไฟนีออนสว่างขึ้นเล็กน้อย เหมือนทุกอย่างกลับคืนสู่ปกติ ไม่ใช่ทุกอย่างจะชัดเจน แต่ความสงบกลับเข้ามาแทนที่ความหวาดกลัว การสูดลมหายใจลึก หัวใจยังเต้นแรง แต่มีความอบอุ่นแทรกเข้ามา เขามองแม่ แม่มองเขากลับ สายตาเต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวดที่ผ่านมานาน แม่กระซิบเบา ลูกทุกอย่างที่เกิดขึ้น เราต้องอยู่ต่อไป และจำอดีตเพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเดิม การพยักหน้า น้ำตาไหล แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาของการปลดปล่อย ของการเข้าใจ ของการพบเจอกันอีกครั้งหลังจากรอคอยยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี แสงนีออนส่องหน้าแม่เต็มๆ เธอยิ้มอ่อนๆ การยื่นมือ และครั้งแรกในชั่วชีวิต พวกเขากอดกัน แน่น ไม่ปล่อย เหมือนเวลาทั้ง ยี่สิบ ปี ถูกอัดแน่นในวินาทีนั้น โลกภายนอกยังคงหมุน ฝนหยุดตก ลมเย็นจาง แต่ในหัวใจของการ มีความสงบ ความรัก และความจริงที่ทั้งเจ็บปวดแต่เต็มไปด้วยชีวิต เรื่องราวจบลง ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยความเข้าใจ และการพบกันอีกครั้งของแม่และลูก เสียงหัวใจสองดวง เต้นพร้อมกัน ในความมืดที่ค่อยๆจาง แสงอรุณสาดเข้ามา เหมือนบอกว่าทุกอย่างจะเริ่มใหม่ แม้จะมีบาดแผลจากอดีต แต่ทุกอย่างก็ยังมีหวัง เรื่องราวจบลงด้วยความรัก ความจริงและการให้อภัย